สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยหุ้นทุกท่าน คลิปนี้แอดจะมาลงแนวทาง หวยหุ้น นิเคอิบายของวันที่ห้าตุลาคมพี่น้อง แอดก็ลงไว้เป็นแนวทาง ลงไว้เป็นทางเลือกให้สมาชิก เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่อง ได้เอาไปพิจารณาพี่น้อง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เราก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยหุ้นนิเคอิบาย ของวันที่ห้าตุลาคมพี่น้อง ชุดเจาะสองตัวบนล่าง สายวิ่ง สายหลุด ก็จะมี สี่สอง สี่ สาม สี่เจ็ด สี่แปด สายวิ่งสายหลุดเด่นสี่รองห้า โบมัก ตัวเด่นกับตัวรองไปจับพี่น้องก็จะได้ สอง สาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ประมาณนี้พี่น้อง ไม้หุ่นนี่เคบาย กะ ติดเบิ้ลพี่น้อง กันเบิ้ล ส่วน ชุดนิ่น ใครอยากนิ่น ใครอยากนิ่น อยากวัดดวง ก็ลองเบิ่งพี่น้อง อยากนิ่น วัดดวง หกเจ็ด อืม สอง ประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทางหวยหุ้น นิเคอิเช้า ประจำวันที่ ห้าตุลาคมพี่น้องถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็โจกๆมันมาทุกคนครับ